โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ โอเคครับผมแล้วก็ตามนัดเลยนะครับผมเราก็กลับมาอยู่ใน ID ของ masesq อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมนะสำหรับช่วงรีวิวตัวละครสุดโหดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรีวิวตัวละครต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็ตามที่ทุกคนขอมานะครับผมนั่นก็คือไอเซนร่างผีเสื้อนั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็ รอคอยรอยคอมาตั้งนานแล้วนะครับผม นะสำหรับไอเซนตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับว่าความโหดของไอเซนตัวนี้มันโหดแค่ไหนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อ โอเคครับผมอันนี้ก็คือโฉมหน้าไอเซนร่างผีเสื้อของ
教えよう。
masesq นะครับพลังรวมๆเนี่ยอยู่ที่
力
222,632 นะครับแล้วก็อาวุธหรือว่าเซตอุปกรณ์เนี่ยหรือว่าตราเฉพาะเนี่ยก็ใส่มาเป็นสีทอง Awaken Fury หมดแล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะเนี่ยครับอัปเกรดเป็นเพชรสีทองหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ stat นะครับผมก็อัพเป็น2ดาวแดงนะท่านผู้ชมนะครับ2ดาวแดงเท่านั้นนะครับในส่วนไอเซนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ damage นี้ค่อนข้างแรงพอสมควรอยู่แล้วนะครับผมเราก็อัดมันเป็น7ดาวนะครับผมก็ตัวละครสุดโหดของ masesq แค่7ดาวหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็เวล97นะครับผมกำลังจะอัพเป็น สีรุ้งนะครับผมนะโหสีรุ้งกับบวก1นะฮะบวก1สีฟ้านะครับ1ดาวนะฮะ ในส่วนของ skill นะครับผมก็อัพมาหมดแล้วนะครับเวล97หมดเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมทั้งในส่วนของ Fury Slash นะครับผมแล้วก็ skill อื่นๆอีกนะครับ Awaken Skill หรือว่า ปลดล็อกระดับ Unlock เนี่ยในส่วนของ skill ทั้งหมดแล้วนะครับผมรวมถึงลงศพนี่ด้วยโอ้โหดูฮะ Awaken นะครับผมทำให้ความแรงมากขึ้นด้วยนะครับผมในส่วนของการ Awaken ตรงนี้นะฮะ โอเคครับในส่วนของตราเฉพาะนะครับแล้วก็ soul ต่างๆเนี่ยใส่เป็น soul ฮาริเบลนะครับผมแล้วก็เป็น soul ของโทชิโร่นะครับเน้นแทงด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับผมจะพามาดู PVP กันเลยนะครับผมว่า masesq เนี่ยใส่เป็นยังไงบ้างนะครับผมความโหดตรงนี้นะฮะเล่นมาเป็นด้านหลังเป็นงินแตงโมครับกับเป็นทางฝั่งของไอเซนร่างผีเสื้อท่านผู้ชมครับแล้วงินแตงโมมาปาแตงโมใส่แถวหลังโต้มาโอ้โห5,200,000 damage แล้วมาแล้วครับไอเซน เล่น ultimate skill ปาดแถวหน้าไป3ล้าน damage ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น comp ที่ masesq เนี่ยแนะนำมานะฮะในการที่จะจัด combo skill นะครับผมระหว่างไอเซนกับตัวของงินแตงโมนะครับสังเกตดูว่างินแตงโมเนี่ยจะปาแตงโมอัดแถวหลังไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนไอเซนเนี่ยจะจัดการแถวหน้า3 target นั่นเองนะครับผมเป็น combo ที่บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับผมแล้ว meta ในอนาคตนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยแกก็เล่นมาเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมนะตรงนี้แถวหน้าแถวหลังนะครับผม3แถวหน้า3แถวหลังนะฮะเดี๋ยวมาตรงนี้ครับโอ้โหอิจิโกะร่าง Hollow ต้มมาหนึ่งที1ล้าน damage ครับอีกฝั่งหนึ่งเรซันโดวอริเด้มาตรงนี้ทางฝั่งของเนเรียนครับตุ้มคึบโอ้โห3,600,000 damage นี่ก็เป็นอันดับที่เรียกว่า top five นะครับของเซิร์ฟเวอร์ของมาเซนะฮะ เอาละครับผมปาดมาตรงนี้นะครับไม่เท่าไหร่นะครับผมตัวละครหลักๆที่ความแรงจัดๆเนี่ยจะเป็นเนลเลียนนะครับผมสังเกตดูดีๆนะฮะ ด้านนี้ก็ไอเซนล่างพัดก็ยังไม่ออกลงนะครับผมไล่ตบไปหนึ่งทีแล้วมาแล้วครับฮิวสวนขึ้นกลับไปบ้างครับอาจจะเป็นเกมยื้อหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นศึกโดนโตบักนะครับเพราะว่าอีกฝั่งนี้ก็ speed 21,000 นะก็ถือว่าเป็นอันดับ top five ของเซิร์ฟเวอร์อยู่พอสมควรนะฮะด้านนี้ปาดมาครับโอ้โหลดกงลดเกราะมาแล้วมาแล้วครับไอเซนร่างผีเสื้อโอ้โหขังลงศพมาอีกหนึ่งรอบ3,400,000 damage ท่านผู้ชม ไล่โจมตีมาจังหวะนี้ เอาละครับผมตรงนี้ไล่โจมตีกันไปก่อนนะฮะ combo กับงินแตงโมนะครับงินแตงโมปาแถวหลังครับแล้วทางฝั่งของไอเซนน่ะปาแถวหน้านะครับผมก็เป็น combo ที่มาเซนแนะนำมาบอก recommend มาเลยนะฮะ โอเคครับไล่มาครับตรงนี้กลางโล่ไปก่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีอิโนเอะร่างคริสต์มาสทั้งคู่นะฮะก็ฮิวกันรัวๆไป โอเคครับไล่โจมตีมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วชินจิยิงใส่หน้ามา2,700,000 damage ทางฝั่งของเรนจิครับอุ้ยโอ้โห skill เท่มาก ปาดน้ำมาหนึ่งทีแล้วมาแล้วอันนี้เป็น skill จากทางฝั่งของงินแตงโมปายัดหน้าไปโอ้โห3,500,000 damage ครับพี่เต้แตงโมตรงนี้ เนี่ยเกมยื้อพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าใส่ damage มาแค่2ตัวละครครับ combo แถวหน้าแถวหลังนะท่านผู้ชม มาตรงนี้ไล่เตะมาครับตาย1ตัวแล้วครับลูเคียร่างกวางเรนเดียตบมา1ทีนะครับผมแล้วก็มาอิโนเอะฮิวอีก1ครั้งนะครับฮิวทีเลือดเกือบเต็มนะครับผมถ้าเข้าไทยมานี่ก็น่าจะเดือดจัดพอสมควรนะฮะสำหรับอิโนเอะตรงนี้นะฮะ โอเคครับไล่โจมตีมา ดูครับดูเกมยื้อนะฮะท่านผู้ชมตรงนี้ตายไป1 target แล้วนะครับผมแล้วไอเซนครับบอกเลยว่า anime skill ได้เกือบทุกรอบนะครับผม ดูตรงนี้ครับไอเซนมาอีกแล้วปาดแถวหน้ามาขังลงศพเลยใส่อิจิโกะร่าง Hollow บินไปหวันแล้วนะฮะท่านผู้ชมดันงินแตงโมปาแตงโมใส่แถวหลัง6,400,000 damage ครับโอ้โห combo เดือดจริงๆครับ comp นี้นะเป็น combo ที่เดือดพอสมควรนะฮะ โคเยเต้สตาร์ครับไล่เซโร่มาหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็มาแล้วฮะไอเซนไล่โจมตีไปเหลือแค่อิโนเอะโตแทงนะครับถึกแบบวัวตายควายล้มนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นไอเซนร่างพัดนะฮะ โอเคด้านนี้ครับอิจิโกะมาครับควงล่มปืบใส่มาเซสครับแล้วก็อิโนเอะฮิวอีกหนึ่งรอบนะครับผมโอ้โหฮิวรัวๆครับอิโนเอะตัวนี้ฮะ ไล่โจมตีจากไอเซนร่างพัดครับแล้วดูไอเซนร่างผีเสื้อนะครับผมท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับอันนี้เป็น skill ได้เกือบทุกรอบเลยท่านผู้ชมครับสังเกตดูดีๆฮะ โอ้เดือดจริงๆครับแล้วมาไอเซนนี่ปาดไปก่อน ปึ๊บมาโอ้โหเพิ่ม damage เพิ่มเกราะแล้วก็ มาตรงนี้ครับเลนจิ ควงน้ำมา1ทีแล้วก็มาแล้วครับไอเซนครับ1 target ขังลงศพใส่อิโนเอะโต้มา1,200,000 damage นะผู้ชม ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่มาเซสปั้นจริงจังมากเลยนะครับสำหรับไอเซนร่างผีเสื้อตรงนี้นะฮะโอ้โหแล้วดูฮะไล่จบติเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับไม่รอดฮะ เหลือแค่ไอเซนตัวสุดท้ายครับต้องยอมมอบแล้วแหละครับผม ต้มมาหนึ่งทีนะครับผมทางฝั่งของอุราฮาระครับแล้วไอเซนล่างพัดครับปาดขึ้นพายุมาหนึ่งทีป๊าบมา3,200,000 damage ครับโอ้โหสบายๆฮะ โอเคครับด้านนี้ปิดบัญชีครับดูไอเซนครับไอเซนร่างผีเสื้อครับโอ้โห ultimate skill ได้แล้วแต่ชินจิปิดงานแล้วครับ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการรีวิวไอเซนตรงนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครแถวหน้าที่ดีมากๆครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวไอเซนร่างผีเสื้อของมาเซสครับพลัง 220,000 นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวละครสุดโดดแบบนี้เลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนก็ รอคอยนะฮะสำหรับไอเซนร่างนี้นะครับผมนะแล้วก็บอกเลยว่าเป็นตัวละคร ติด meta บนๆนะครับผมนะสำหรับไอเซนร่างผีเสื้อตรงนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่รอดองหยกรอดองอะไรไว้อยู่ก็รอได้เลยนะครับผมนะเป็นตัว meta แน่นอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ